ในปี2568นะครับในเรื่องของงานสกอบรมนะฮะสิ่งหนึ่งที่สายงานสืวอผมก็ต้องรู้ก็คือเรื่องของเอกสารการจัดกุ่บรมในภาคเอกชนนะครับที่ทาง ATX e l e n t Activity n d a ไปจัดให้สิ่งหนึ่งที่เราก็จะมีให้ก็จะเป็นพวกไฟล์ PDF ครับสำหรับ การเรียนการสอนการฝึกอบรมในแต่ละครั้งและส่วนหนึ่งครับบางที่อาจจะต้องการส่วนของตัวเอกสารฝึกอบรมนะครับเราก็มีจัดให้นะเดี๋ยวคลิปนี้ไปดูการจัดเตรียมเอกสารงานฝึกอบรมว่ารูปแบบของ AT Excellent จะเป็นแบบไหน เอกสารงานสุขบรงนะครับสำหรับ a p Excellent and Activity บริการประทับใจไปชมกันแล้กันว่าในคลาสจะได้ร,รับความรู้ขนาดไหนและบรรยากาศการสุขบรงจะเป็นประมาณไหนไปดูในคลิปของช่องแชนแนลที่ท่านกำลังติดตามด้ลย